โรงพยาบาลสนามนะครับในรอบนี้นะครับที่เราเรียนรู้จากรอบที่แล้วก็คือในเรื่องของระบบการระบายอากาศนะครับต้องขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่จะช่วยเหลือเราในเรื่องของการที่ดูแลเรื่องของเครื่องปรับอากาศจริงๆเราได้รับการที่แอปพรูฟหรือว่าการตรวจสอบจากสบสนะครับที่จะช่วยให้ประชาชนหรือว่าคนไข้ที่ป่วยเป็นโควิดนะครับได้นอนในเครื่องในฮอลล์ที่มันมีเครื่องปรับอากาศหรือว่าเปิดแอร์เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยในเรื่องของการอากาศที่ร้อนมากนะครับผมว่าทำให้คนไข้เนี่ยมีปัญหานะครับจริงๆแล้วก็ในต้นแบบของการเปิดแอร์นอนนะครับก็เหมือนที่โรงพยาบาลบุษราคัมที่นนทบุรีนะครับซึ่งจริงๆจะทำให้คนไข้เนี่ยได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับแล้วก็คนไข้ก็จะไม่ร้อนอบอ้าวนะครับยิ่งช่วงนี้เนี่ยอากาศเนี่ยถือว่าร้อนมากๆนะครับไม่งั้นเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยมีความกระวนกระวายใจมากขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มความเครียดให้กับคนไข้โดยมากเกินไปนะครับก็ต้องถือว่าต้องขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนนะครับในจังหวัดนะครับที่ช่วยเหลือกันในจุดนี้ครับ จริงๆแล้วเรามีเกณฑ์ในการที่จะรับผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลสนามอยู่แล้วนะครับจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยใช้เกณฑ์นี่คือข้อที่1ผู้ป่วยต้องนอนโรงพยาบาล ในแต่ละแห่งเนี่ยเกิน7วันขึ้นไปนะครับอันนี้ข้อที่1ข้อที่2คือผู้ป่วยต้องไม่มีความเสี่ยง ในแง่เรื่องโรคประจำตัวต่างๆนะครับเช่นในกรณีที่อายุเยอะมากๆหรือว่าในกรณีที่เป็นเด็กน้อยและอายุน้อยมากๆนะครับหรือว่าในกรณีที่ผู้ป่วยมีโรคปัญหาทางโรคจิตนะครับแล้วเป็นโรคจิตเวชอยู่แล้วนะครับหรือว่ากลุ่มที่มีเรื่องของโรคประจำตัวที่ค่อนข้างรุนแรงกลุ่มนี้เราจะพยายามไม่ย้ายมาที่โรงพยาบาลสนาม คนไข้ที่จะย้ายมาโรงพยาบาลสนามเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็น active คนไข้ที่ active อยู่แล้วนะครับหรือว่าคนไข้ที่ไม่มีอาการ ครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะต้อง อยากให้ในช่วงแรกเนี่ยเป็นการรักษาที่โรงพยาบาลก่อนเนื่องจากว่าอาจจะต้องมีการเจาะเลือดเพื่อดูเรื่องของเม็ดเลือดขาวอาจจะต้องมีการเอ็กซเรย์ปอดเพิ่มเติมนะครับว่าไม่มีเรื่องของปอดอักเสบซ่อนเร้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ในปัจจุบันเนี่ยเรื่องของโรงพยาบาลสนามเนี่ยเราวางแผนในเรื่องของการ รับการรักษาเนี่ยก็คือในกลุ่มผู้ป่วยที่นอนโรงพยาบาลมาแล้วช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ดูแล้วอาการเนี่ยน่าจะค่อนข้างไม่น่าเป็นห่วงมากครับ วันนี้เนี่ยถ้าเรามีความพร้อมจริงๆแล้วที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยในเรื่องของอุปกรณ์นะครับเรื่องของสถานที่เรื่องของบุคลากรเนี่ยเราเตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับก็ได้เตรียมความพร้อมของทีมแพทย์ทีมพยาบาลแล้วก็ทีมบุคลากรอื่นๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็ในวันนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะมี ผู้ป่วยเดินทางมารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามก่อนนะครับในจำนวนหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเทสระบบเหมือนรอบที่แล้วที่เราทำนะครับในช่วงแรกๆอาจจะมีประมาณสัก10กว่าคนนะครับแต่เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่า เมื่อรันระบบวันนี้ผ่านไปได้เรียบร้อยโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับคาดว่าวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปนะครับน่าจะมีการย้ายผู้ป่วยเข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามมากขึ้น